สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมแรงวันนี้นะครับเราอยู่กันใน EP ีที่596 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดน,นะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สําคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพาบ้านนะครับ เครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นทันแรกๆเลยนะครับแล้วสําหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลถูกใจดูแลชอบใจดูแลสนใจนะครับอยากที่จะชอบบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทั้งหมด3ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็คือไลน์นะครับ ออฟฟิเชียลของทั้งช่องนะครับผมแอด174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับช่องอันที่2นะครับ0903251096สามารถใช้โทรมาในเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมหรือว่านะครับจะใช้เบอร์นี้นะครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์มาก็ได้นะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจนะครับก็กติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วย ตรงชื่อคลิปนะครับพี่ๆตรงที่พี่ๆกําลังรับชมกันอยู่นี้นะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับเขียนกํากับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะชอบบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิป วิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดชาวบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน E ีพีนี้กันเลยนะครับสำหรับนะครับผมหมายเลขที่1นในีพีนี้นะครับผมนี่นะครับผมเปิดมาก็พิเศษเลยนะครับพี่ๆเป็นพระฉลอง25พุทธศตวรรษนะครับผมนี่นะครับ ปี2,500นะครับพี่พี่แจกคณะกรรมการนะครับผมชุด5องค์แบบนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม1,200บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม1,200บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธ25ศตวรรษนะครับพี่พี่เนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้ดูแต่ละองค์กันเลยดีกว่านะครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับพี่พี่เพื่อที่จะได้ลงกล้องให้ดูได้แบบชัดๆเลยนะครับผมสำหรับแต่ละองค์นะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมชุดกรรมการนี้มี5องค์5เหเนือด้วยกันนะครับพี่พี่เนี่ยนะครับเป็นพระฉลองคนที่ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนีนะครับผิวสวยสวยด้มเดแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่พี่นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมองค์ที่สองนะครับพี่พี่อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมดูนะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถ้าห่างแล้วดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผมสามารถกดถูกใจนะครับผมกดติดตามไว้ให้ทางช่องของผมได้เลยนะครับถัดมาครับผมองค์ที่3นะครับพี่ๆนี่นะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อมากันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมองค์ที่4นะครับพี่ นี่นะครับผมถัดมาองค์ที่4นะครับผมเป็นพระฉลองพุทธที่25ศตวรรษนะครับดูนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่พี่นี่นะครับมี5องค์นะครับผมเปิดให้ในราคา1,200บาทนะครับผมได้มาสภาพพร้อมเรียบแบบนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมด5องค์เลยนะครับพี่พี่นี่ยนะครับดูนะครับผมดูนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมเลี่ยมทุกองคเลยนะครับผมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับสาหรับพระพุทธยี่สิบห้าตวรรษนะครับผมนีนะครับพระที่มีพิธีพุทธาพิเศษนะครับผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจะได้รับทั้งหมด5องค์เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม1,200บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับพี่ ชุดที่2นี้นะครับผมจะมี2เหรียญนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างนะครับ2องค์นะครับผม2องค์สองเนื้อแบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมผมได้แลบพร้อมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสาหรับหมายเลขนี้นะครับดูนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหานไล่นะครับปี2517นาะครับพี่ๆ2องค์นี้นะครับผมคู่กันเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้องค์ละนะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ 5้ารอยบาทจะส่งให้ฟ like like ร June, ีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมลงกุท پ, ิมทั้งหมด2องค์สองเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับอยากดูรูปภาพเพิ่พมเติมก็สอบถามมากันได้นะครับผมถัดไปนะครับผมเป็นหมายเลข3นะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับพระสมเด็จจิตตลรดานะครับผมเนี่ยนะครับพระกําลังแผ่นดินนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสาหรับหมายเลข3านี้นะครับผมพระสมเด็จจิตตลรดารายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ550บาทเท่านั้นนะครับผม550บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับพระสมเด็จจิตตลดานะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่3นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่นะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับได้รับพระที่ตรงตามที่พี่ได้ดูมากันเลยนะครับผมดูแล้วชอบใจองค์ไหนก็ สอบถามมากันได้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข4นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พีเอฟซีนะครับในราคานะครับขององค์นี้500บาทเท่านั้นนะครับสําหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข5หมายเลข6กนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรูปหอกเกษมทั้งหมด2องค์นะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับผมรูปหอกเกษมนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขอนอนุญาตนะครับผมเปิดแปลงปันให้ในราคานะครับ5 5าบาทนะครับผมสําหรับนะครับผมที่ระลึกฉลองครบ7รอบนะครับผมรู้วอกเกษมปี2,500นะครับผม38นะครับพี่ ฉลองอายุครบ7รอบนะครับผมนี่นะครับ550นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่6นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเรียนฉลองยุครบ7รอบหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมนี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมปี2538นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ สวยๆแบบนี้550บาทนะครับผมถ้าได้สนใจสององค์พร้อมกันก็มีราคาพิเศษให้นะครับสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมาอาถัดมาครับผมหมายเลขที่7แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับวัดป่าท่ำขามนะครับพี่ๆรุ่นแรกปี2507นะครับ องนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับสําหรับหมายเลขเจ็ดองนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟันอาจารโรนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่แปดนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ระลึกหกสิบพรรษานะครับนี่นะครับเหรียญน้ำมรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อเกษมเข็มมโกรนะครับพี่ๆหน่อยครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่ 8นี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับในทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญละม้นรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมรมโโตนะครับผมต่อคดกอไก่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนะครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวก็จะตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดชอบบูชารายการไหนไปนะครับได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเช่าบูชากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่9นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับนีนะครับผมรายการที่9นี้นะครับผม เป็นเหรียญหลบปูดูนะครับพี่องค์นี้400บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่9นี้นะครับพระพงปัญโยนะครับผมหรือว่าหลบปูดูวัดสาแกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเสมาแบบนี้เลยนะครับผมราคา400บาทนะครับพี่ๆ400บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญนะครับหลบปูดูนะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับวัดสาแกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับอยู่ในเรียมแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญเซมาหลงปูดูนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะคบพี่พี่อันนี้เป็นพระปิดตานะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับผมน่าจะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคบพี่พี่อง์นี้นะครับผมนี่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่พี่เพราะว่าผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่พี่สำหรับพระปิดตานะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยงเลยนะครับพี่พี่เป็นเนื้อโลหะนะครับผมมีน้าหนักเลยนะครับพี่พี่ไม่เบานะครับพี่พี่องนี้นะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับ 500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆีรูปหลอหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตรงนี้นะครับ5 0าบาทเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11อแล้วนะครับนี่นะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคานนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผิวนะครับดูกันชัดๆเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลข12นะครับปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผมเบลานนะครับพี่ๆแช่น้ามนต์นะครับองนี้นะครับผม4 5 0บาทเท่านั้นนะครับสาหรับปิตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผมใบลานแช่น้ามนต์หมายเลขนี้นะครับผม 450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่12แล้วนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดปราดูฉิมพรีนะครับผมดูนะครับเป็นเนื้อผมงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆสภาพผิวก็สดเดิมๆนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่13นะครับ เหรียญนะครับผมหรือพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับองค์นี <moder ne S 2> ้นะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆแต่ลักษณะผิวเหรียญนะครับผมจะตรงตามในคลิปแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับสําหรับนะครับผมเหรียญหรือพ่อคงนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับลาผลพูนทวีนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับพี่พี่เตรียมพระคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับชนมายุ7จปีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊นะครับผมวันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับผมยันดวงเล็กนะครับพี่พี่องค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา600บาทนะครับผม6 0 0บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับ หลวงปุโต well, นะครับผมปิดตานะครับยันดวงเล็กนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับอันนี้นะครับผมเป็นของนะครับหลวงปู่เผือกนะครับพี่พี่หลวงปู่เผือกนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา450บาทเท่านั้นเลยนะครับสําหรับนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมเนื้อผงนะครับหลวงปู่เผือกนะครับผมเนี่ยครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่15แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูเท่าที่ลงได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับสนใจองคไหนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นที่2นะครับผมของหลวงพ่อกลั่นนะครับปี2477นะครับพี่ๆองนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ400บาทเท่านั้นนะครับพี่สําหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาติการามนะครับรุ่นที่2นะครับพี่ๆปี2อง7ีนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม 400บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่16นี้นะครับผมลองดูลองชมนะครับนี่นะครับถ้าหากทานใดนะครับผมดูไม่ทันอย่างไรนะครับสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทุกรายการนะครับรูปภาพผมจะถ่ายให้แบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆติดต่อมากันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับเป็นเหรียญนะครับผมพัดยศปี16นะครับผมหลโก้โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา550บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับเหรียญพัดยศนะครับผมปี16นะครับหลวงปุโตนะครับผมวัดปราดูชิมพรีนะครับผมรายการหมายเลขที่17นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผมเหรียญปุโตองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม550บบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผมเป็นปิตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับองค์นี้500บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับพระปิตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่พี่หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่18แล้วนะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเรี่ยมสวยๆเลยนะครับ 500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมลวงปุโตนะครับเนื้อลายเสือนะครับผมเป็นพิมพ์ข้างกระหนกนะครับพี่พี่องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับฝั่งตะกุดตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่พี่นี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่พี่ท่านใดชอบไปแล้วก็สภาพตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับอันนี้นะครับผมผมจะแบ่งปันให้นะครับผมจริงๆเออจะแยกก็ได้นะครับพี่พี่หรือว่าท่านใดสนใจ2องค์ก็มีราคาพิเศษให้นะครับองค์นี้นะครับผมอง์ละนะครับ450นะครับผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสององนี้นะครับคู่นี้นะครับผมก็ถ้าสนใจก็พูดราคากันได้นะครับผมองค์ละ450นะครับถ้าเกิดสนใจ2องค์นะครับผมพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิดนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมเรียนละนะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเรียนละ450เท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญแล้วคูณนะครับถ้าหากสนใจคู่กันนะครับผมราคาพิเศษก็เอาไปในราคา800บาทนะครับพี่ๆตกคงละ400นะครับผมเนี่ยนะครับ800บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากสนใจคู่กันในหมายเลขที่20นี้นะครับ เรียญนี้นะครับผมพิเศษนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆสาหรับละพอคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอําเภอด่างขุนทศจังหวัดนะครับผมนครราชสีมานะครับพี่ๆปี2500นะครับผม19นะครับผมหรือว่าปี2519นั่นเองนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้หมายเลขที่20นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมอง่ร้อยห้าสิบ2องค์นะครับผม 800บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่21อนะครับอง 5, นี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่เจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จอง์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่พี่400บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่21นะครับผม พระสมเด็จนะครับพี่พี่สี่ร้อยบาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับพี่พี่รายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเรียนนะครับผมพระสุวรรณรนุ่มนีนะครับพี่พี่หรือว่าหลวงพ่อฉุยนะครับผมสุขาพี่ พิขุนะครับพี่พีวัดคงคารามนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีปี2 4 6 7นะครับผมรายการนี้นะครับเรียนพ่อชูยองนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายทัรที่22นะครับพี่ๆหมายเลขสุดท้ายในปีนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450บาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่พปี2467นะครับผมดูนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่22แล้วนะครับเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับก็สําหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากที่จะชอบบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ได้ที่ไลน์ตรงด้านบนนี้เลยนะครับ1 7 4 o i p ่ q นะครับผมเบอร์โทร0 9 0 3 2 5 1 0 9 6นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทั้งช่องก็เหมือนที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับพี่ๆเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากจะเช่าพระองค์ไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขของพระองค์นานๆว้ได้เลยนะครับผมที่สําคัญนะครับผมจะลืมจดเป็นหมายเลข EP ที่พี่ๆกํกำลังรับชมกันอยู่นี้มาด้วยนะคร และสำหรับวันนี้นะครับผมครับผมนะครับต้องขอตุลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในอีพีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ